ลาล่าอาร์สยามเปิดใจปมโพสต์คืนอิสรภาพแฟนหนุ่มหลังคบกันมา 6 เดือนเพราะความไม่ชัดเจน ลั่นถ้าทำไม่ได้ก็อย่าสัญญายังรอให้เขามาง้ออยู่ จากการนี้ที่สาว ลาล่าอาร์สยาม ได้ออกโพสต์ข้อความเศร้าผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมทั้งคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าโสดอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ตนกับแฟนหนุ่มนักดนตรี ก็ไม่มีทีท่าจะยุติความสัมพันธ์ แถมมีโมเมนต์แสนหวานให้แฟนๆได้อิจฉากันอยู่บ่อยๆ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยสาเหตุของการโพสต์ในครั้งนี้ พร้อมกับบอกว่า ถ้าทำตามที่ตกลงไม่ได้ก็อย่าสัญญา แต่ยังรอให้หนุ่มตูนกลับมาง้ออยู่ วันนี้ วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ทีมข่าวอมรินทร์ได้เดินทางมาพูดคุยถึงมูลเหตุของการยุติรักในครั้งนี้ของสาว ลาล่าอาร์สยาม ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเพราะความน้อย เพราะเวลาน้อย เพราะเวลาศึกษากันน้อย ตนเสียเวลาเรื่องความรักมาเยอะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปจนก็ขอตัดเขาออกไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องปวดหัว เพราะตอนนี้คบกันได้ 6 เดือนแล้ว โดยมีแรงรักจากแฟนคลับบ้าน ล่าตูน ด้วยระยะทางสายการทำงานของทั้งคู่ ตนก็อยากมีครอบครัวตนรู้ว่าได้ใครสักคนมาดูแล ที่พร้อมเคียงข้างไปกับเราและวันนั้นตนได้คำตอบที่ไม่ใช่ ตนเลือกที่จะอยู่คนเดียวดีกว่า เลยเลือกที่จะโพสต์ทั้งที่เจ็บ ทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ตนเลยบอกว่าไม่เอาแล้ว จุดเปลี่ยนที่ทำให้ตนบอกว่าไม่เอาแล้ว ตนบอกว่าวันนั้นอาจจะมองเป็นเรื่องเล็ก ตนคิดว่าถ้าทำไม่ได้อย่าสัญญาในวันนั้นเขาไปทำงานแล้วกินข้าวอยู่ตนก็ไม่อะไร แต่ในช่วง2 ทุ่มตนโทรไปเขาก็กำลังนอนอยู่ตนเลยให้โทรหาตนตอนตนตื่นก่อนไปทำงานจนผ่านไป5 ทุ่มจะเที่ยงคืน แล้วมีข้อความบอกว่าขึ้นเวทีแล้วนะ ซึ่งตนไม่ได้ต้องการให้รายงานแต่บอกว่าให้โทรมา ตนเลยพิมพ์ข้อความกลับว่าถ้าใส่ใจกันจะทำตามที่สัญญาตัวเขาก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้นอนว่างอยู่เฉยๆ เราเลยงงเลยก่อนหน้านี้ทำได้ทุกครั้ง ทำได้ตามที่บอกถ้าทำไม่ได้จะมีตนทำไม แล้วเขาก็รอให้ตนใจเย็นก่อนปล่อยไป 3-4 วันตนเย็นไม่รู้ยังไงแล้วบอกอีกว่า 3 วัน ก็ไม่ได้พยายามที่จะง้ออะไรเลย เลยคิดว่าความห่างทำให้ไม่คิดถึงกันเลยจริงๆ เลยตัดสินใจเลยทั้งคู่ยังรักกันอยู่ไหม ตนก็บอกยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่พอโพสต์เขาก็ไปหาธัญญาทันทีเลยเข้าไปในกลุ่มบ้าน ล่าตูน ทุกคนเดือดร้อนไปหมด แต่เขาไม่มาคุยกับตน ไปคุยแต่กับบุคคลที่3เขาบอกอีกว่าเขาไม่เคยทำให้ผู้หญิงแบบนี้ ตนแค่ต้องการความชัดเจนว่าถ้าเขาอยากมีตนก็ต้องมีความชัดเจนแต่เขาไม่ชัดเจนพอไม่ใช่เด็กกันแล้ว พูดว่าจะทำก็ต้องทำแค่นั้นเอง อยากให้ง้อยังไงตนบอกว่าอันดับแรกต้องขอโทษแต่เขาใช้คำว่าถ้าผิดก็ขอโทษตนมองว่าเขาผิดเต็ม ไม่ต้องมีคำว่าถ้าผิดแต่เขาก็ใช้คำว่ามันไม่มีใครผิดมันเป็นการไม่เข้าใจกัน ให้เข้ามาแล้วมาคุยกันว่าอะไรที่ทำให้ได้หรือไม่ได้อะไรเยอะเกินไปน้อยเกินไป ตนก็พยายามเก็บข้อมูลว่าอะไรทำได้ไม่ได้ และก็ทำให้หมดถ้าทำวันนี้ไม่ได้ให้บอก ถ้าทำให้ได้แล้วบอกไม่ได้อย่าพูด มันก็ต้องนั่งคุยกัน ง้อโดยการมานั่งคุยกันและอย่าใช้บุคคลที่สามเราไม่เห็นแววตาว่าจริงใจไหมถ้าเขามาง้อตนก็รับได้เพื่อจะคุยกันบอกอีกว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาไปเจอกันบ้างที่คอนเสิร์ตตอนผ่านมาแล้วตนรู้หมดแล้วเขาหน้าตาไม่ได้ขี้เหร่ตนมีสิทธิ์หึงหวงเพราะเป็นแฟนกันตนต้องการแบบนี้คู่อื่นเป็นแบบไหนตนไม่รู้ที่โพสต์ไปวันนั้นเพราะพยายามแล้วเลยตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้